ว่าโครงการนี้เนี่ยยืนยันไหมว่าครม.อนุมัติให้ รู้เรื่องไหมติดตามข่าวไหมอืม
ค่ะเรียนท่านผู้ว่าค่ะ คือล่าสุดที่คุยกับทางพาณิชย์ภูเก็ตอะค่ะ บอกว่ามีมีให้นะคะ
ผมค่อนข้างมั่นใจว่ากิจกรรมนี้ได้ เพราะมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจคือคือที่ภูเก็ตกับจังหวัดอื่นขอเนี่ยอะไรนะที่เป็นศูนย์สุขภาพเขาอะที่มี ศูนย์อะไรเขตร้อนของเขานะเอออันนั้นเงินประมาณ สามพัน ล้านอ่ะ เออแล้วก็ที่ขอเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะนะบอกที่เราจะต้องเตรียมคือท่านพาณิชย์ต้องไปคิดแล้วว่าเขาให้เรามากี่ครั้ง แล้วขอบเขตของอีเวนต์มันคืออะไรเดี๋ยวมันมาเร็วไปเร็วอีกอ่ะ ถูกไหม ในหลักการคร่าวๆที่มันตรงประเด็นไหมลองคุยกับทางท่านพาณิชย์ภูเก็ตดูก่อน ผมว่ามันต้องเตรียมไว้ก่อนอ่ะคือ ผมผมเชื่อให้ไม่ใช่อำเภออื่นด้วยไหม อย่างเงี้ยนะครับฝากฝากท่านคิดไว้ก่อนเลย นะครับนี่พาณิชย์คนเก่าเขาคิดไว้ก่อนแล้วนะนี่ผมต้องอ้างอิงก่อนวันนั้นต้องคิดไว้ก่อนล่วงหน้านะเออของเขาเนี่ยมาเต็มเลยเนี่ยเวลาท่านพาพวกมาเนี่ยคนมาเต็มเลยผม คือผมอยากให้ผนวกเข้าไปกับไอ้หนึ่งเดือนหนึ่งอีเวนต์ดังของเราเนี่ยถ้าผนวกอันไหนได้ลองนี่เย็นนี้หรือพรุ่งนี้ เย็นนี้ไหมที่ผมนัดท่านคุย พรุ่งนี้เหรออ่าพรุ่งนี้ว่าจะนัดคุยเรื่องของท่องเที่ยวแล้ว คู่กันน่ะท่านก็ต้องไปคิดด้วยว่าอีเวนต์อะไร รู้ยังว่าท่านได้ด้วย ยังไม่รู้กกทมันมันผ่านท่านเลย น่าจะผ่านท่องเที่ยวและกีฬาใช่ไหมหรือไปกกท
ท่านการท่องเที่ยวและกีฬาอยู่แล้วค่ะ ท่านทราบท่านทราบข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
อ่า อืม
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นมหกรรมอาหารและการกีฬาแล้วค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เจาะไปที่ซีฟู้ดแล้วค่ะ
นั่นไงทราบนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะมีงบตัวนี้มาหลังจากที่ครม.สัญจรมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ต้องเตรียมการไว้นะครับการทำงาน งบกลุ่มจังหวัดและก็งบตามแผนพัฒนาจังหวัดนะครับปีหกสี่ท่านคลังมาไหม ท่านคลังคำสั่งย้ายไปลงพัทลุง แล้วก็ใช่ไหมอ๋อแต่วันนี้ไม่เข้า อ่า อย่างนี้นะครับเรื่องของของอ่า ที่ผมเคยมอบนโยบายที่ทางท่านหัวหน้างบประมาณที่เรามอบให้กับ ส่วนกลางเช่น ทางหลวงแขวงทางหลวงหรือแขวงทางหลวงชนบทตอนนี้เนี่ยมาไหมแขวงทางหลวง เราจะมอบกลับมาให้ทางท่านเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่า
ปตรก็เหมือนกันค่ะ
อ่าปทรก็เหมือนกัน
ค่ะ
ท่านเป็นหน่วยดำเนินการนะ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ทชที่สี่ เรียนท่านคณะกรรมการนิดนึง อาจจะได้ยินข่าว เมื่อวานมั้งต้นตาลต้นตาลต้นตาล นะครับแล้วก็แนวทางต่อไปคือถ้าดูแล้วเนี่ยถ้า มันไม่มีความปลอดภัยจริงๆเนี่ยดูซิว่าทางหลวงจะเอา ต้นตาลต้นอื่นต้นไม้อื่นมาปลูกเป็นแนวได้อย่างไร นะครับ
สองคนเองนะ อืม